Ah uh -huh. เยอะไม่ได้วันนี้เจ็บขายอยู่

เดี๋ยวจะถ่ายคลิปแล้วนะคะใครติดตรงไหนติดุกตรงงสาอยถ่ายได้แล้วนะคลิปเลยนะ ย้อนสต๊อแล้วนะผู้กำกับนั่งหลับไปแล้วนะ Are you ready? สามแถวได้เลยค่ะสามแถวได้เลยสามแถวได้เลยค่ะ ខ្លាប់ទ្លាប់ទ្